สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคลิปนี้ก็พามาดูการแข่งขันเทคบอลเวิลด์นะคะของทีมชาติไทยนะคะเป็นการชิงแชมป์โลกนะคะขอบคุณเพจเทคบอลเวิล <Ball> ด์ดดนะคะ ที่ถ่ายทอดสัญญาณภาพให้ดูนะคะนี่เป็นการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติอิต,ตาลีนะคะ เป็นคู่ชิงชนะเลิศนะคะระวังไทยอิตาลีเท็กบอลหญิงนะคะ เป็นการแข่งขันที่ประเทศสเปนนะคะกลุ่มเมดิดนะคะดูบรรยากาศข้างๆสนามนะคะมีผู้คนเข้าไปชมเยอะแยะเลยการแข่งขันเริ่มต้นแล้วนะคะเกมนี้ ไทยพลาดท่าเสียเต็มให้กับทีมอิตาลีนะคะไทยเป็นไฟายได้เสิร์ฟลูกนะคะเต็มนี้เป็นของไทยนะคะทำให้ไทยตีเสมอตป็นหนึ่งต่อหนึ่งแตมนะคะ กีฬาไทยที่เข้าแข่งขันวันนี้นะคะ uh. สุภาวดีวงคำจันนะคะ uh. กับน้องหยกจ uh. ุฑาทิพย uh. ์กุลธาโทม uh. นะคะ uh. Uh. น้องโนเตะัดคลิปน้อง uh. For a deep position on the table, but when you're spashing it, the nearer to the net you can get it, the higher it will bounce and leave your opponent stranded. And even Chava Bay so on a Hat step back. no second service. Mm -hmm. Pressure on Christina Hatch here to try and keep him in it. Two two will be good off the tie serve, this serve nice. at this point. Look at his setup. แต้มนี้เป็นของไทยนะคะต้องขอบคุณทางเพจเทปบอลทีวีวด้วยนะคะที่ถ่ายทอดสัญญาณภาพให้ดูนะคะ ติดตามได้นะคะที่ทิกเพจทิกบอลเวิลนะคะเต็มนี้เป็นของไทยนะคะ พื้นฐานของนักกีฬาไทยมาจากเซปัตตกร้อนะคะทำให้ไทยเล่นง่ายกว่าชาติอื่นๆนะคะเพราะมีศักษะทางด้านเซปปัตกร้อ ใช้ฟาดไปอีกแล้วนะคะเป็นลูกฟาดสว,วยๆของชื่อของสุภาพบุรีวงคำจันทร์นะคะ รูปเอ็กซบอลนะคะนนโดนนมทแท่น,น,นี้เป็นของไทยนะคะเจิบเสียสองครั้ง จะเห็นได้ว่าข้างงสนามมีผู้ชมเข้าไปชมกันอย่างเหนียงแน่นนะคะลูกนี้เซิบเอ็ดนะคะ Cotta. that's a good thing. They've nice. been called oh. Gets their second point only of this final so far. This match, number 266 of the World Series event in Madrid. 268 will be the new Has that edge? Yes. Repeat the usual bounce, so. A little bit lucky that it wasn't even a side ball, perhaps a centimeter or so lower, and it would probably have been a lost point, but they get another chance to replay this. But really, in that position, Christina ought first. to be doing better. Two two. Goes long. It's been a fabulous week getting more and more countries involved. 31 countries six, six, six. represented in this World Series event this week in Madrid. Oh, that's double another double fault. It's time for the tight players. Pap to man on the channel. ahead to make amends now. <laughs> to <At> this point. <laughs> Garens would send a route back into it. Cotta tries to help the two work three of the team in order to get it. Superwadi, this side going long on the table, and it will bounce lower off that. And Cotta was just a little too deep. Well, not exactly stopping the rock. Just a couple of points went against them, but back in charge now at 8 3, four away from the opening set. Gets the first serve right this time. Nice teamwork. Low header, just over the net. Now off the chest, and that's good enough. Damn and Huge task now. of service. ลูกนี้เป็นเอ็ดบอลนะคะลองยกฟาดอย่างสวยเลยนะคะแต่นี้เป็นของไทย More really than anything for Gabriella Cotter, as she couldn't turn that one onto the table as she was falling. Look at the distance there, she had to make up. What a brilliant hit that was! First, from at Tom. Almost ah. now, as if they're assigned to their fate in the first set and trying to get things right for the second. Second, service. ฟาวนะคะฟาวสองครั้งแต้มเป็นของไทยจะสังเกตได้ว่าทีมชาติไทยเล่นแบบไม่ซีเรียสนะคะ ยังยิ้มแย้มเจ็บใสกันอยู่แต่ทั้งอีกฝั่งนึงเล่นยังเคร่งเครียนดน่ารับงตึงนะคะนงหยกฟาดอีกแล้วนะคะแต่เขายังรับได้อยู่นะคะโต้มาแต่มีเป็นของไทยนะคะ เซตนี้เป็นของไทยนะคะสิบสองต่อสี่นะคะมารอดูอีกเซตหนึ่งนะคะว่าจะเป็นของใครไทยจะทำได้หรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าไทยทำได้ไทยเป็นแชนมป์ สนามนี้นะคะที่คุงแมตติดนะคะเป็นภาพสโลให้เห็นการฟาดของน้องหยกนะคะเป็นภาพสวยๆตัวอ้อนมากเลยนะคะ นี่เป็นตารางตะโกะสถิติดอาการแข่งขันของไทยกับของทีมอิตาลีนะคะ อิตาลีกับบังการียนะคะสอชาติเซตสองเริ่มแล้วนะคะ ไยได้เสิร์ฟนะคะเสิร์ฟเสียสองลูกนะคะแต่มีเป็นของไทยลูกฟาดสวยๆของน้องหยกนะคะจิตาทิพย์ ต้องขอขอบคุณทางเท็กบอลเวิร์ดด้วยนะคะที่ภาพให้เราได้ชมกันนี่นะคะ แฟนๆที่เข้ามาชมที่เข้ามาเชียร์ในการแข่งขันของคู่ไทยกับคู่อิตาลีบางเกเร์ียนะคะแต่นี้เป็นของไทยแล้วนะคะแฟนๆทักไทยนะคะฟาวนะคะ น็นการเสิฟ์ฟโดนเมนนองหยกฟาดอย่างสวยๆนะคะนี่บังเกร,รียอิาาี่ประท้วองอยู่นะคะ จะสังเกตได้ว่าทีมของฝั่งไทยเวลาแข่งขันจะไม่ค่อยเครียดนะคะยังยิ้มแย้นแจ่มใสกันอยู่เล่นแบบสบายๆนะคะสไตล์ไทยเลนนะคะเวลาได้เสียงก็จะ แอคชั่นเสียงดังนะคะของทีมชาติไทยนี่เป็นภาพบรรยากาศของท่านผู้ชมที่เขาผชมนะคะฟังทึ่งน,นะคะกับการเตะลูกฟาดของสาวไทยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดซับส c r i b e ให้ด้วยนะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะมาดูกันต่อนะคะ สุภาวดีเป็นคนเสิบนะคะ <S <S นี่เสิบเอฟนะคะจะเป็นการเสิบลูกครั้งที่สองนะคะแต้มนี้เป็นของไทยนะคะลมแรงมากเลยนะคะ

ไทยแก้แวนะคะวังีเรียแก้ไทยเต็มนี้เป็นของไทยนะคะเล่นงกันยังสุดมันโต้กันไปมานะคะ touch so three points in a row just what it was needed three serves out of three resulting in points for the hungarian team europeans against the asians sifak Takro, the southeast asian sport that has been brought to the texas ที่ได้ฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กนะคะพื้นฐานจากเจ็บปัดตกร้อนะคะก็จะเล่นง่ายหน่อยแต่มีตัวของไทยแล้วนะคะ เป็นลูกฟาดสวยๆของภาวรีวงคำจันนะคะรูปบรรยายเป็นคนพูดนะคะเขาทึ่งกับการฟาดลูกของนักกีฬาไทยนะคะ to to เป็นลูกฟาดวงสวิงสวยนะคะ <c oughs> Take your favorite player, go have a look at their Instagram page right now. First, I'm searching for the sites will be to come after they finish the business here. A at the back, or cut it, and more than they put on Thailand. But it's not good enough. And having got it back to 7-4, the tide turns again here. And two points from another convincing victory for the team from Thailand. ตอนนี้เป็นของไทยแล้วนะคะมัดพอยแล้วนะคะถ้าเกิดว่าไทยได้แบบนี้ก็คือไทยได้แชมป์นะคะลูกนี้ไทยเสืบเสียนะคะ เชื่มั่คาดว่าไทยจะเป็นได้แชมป์นะคะแชมป์เป็นของไทยนะคะ แชมป์โลกเป็นของไทยเท็กบอลยิงคู่นะคะไทยคว้าแชมป์ไปไปด้วยสกอร์12ต่อ4นะคะเซตแรกเซตสอง12-4นะคะทำให้ไทยคว้าแชมป์เท็กบอลคู่หญิงไปได้นะคะด้วยสกอร์สเซตต่อ0นะคะ ไทยเป็นแชมป์นะคะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e ให้ด้วยนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะเรามาดูการมอบถ้วยรางวัลของเคบอทีมชาติไทยนะคะ เป็นภาพสโลนะคะของการฟาดของภาวดีวงกับจันนะคะเป็นการฟาดลูกสวยๆนะคะทำให้ไทยขวาแชมป์ไปได้นะคะทีมหญิงคู่นะคะ,คะ,คะเป็นแชมป์ลูกที่กรุงเมตริดนะคะนี่เป็นสถิติ ในการแข่งขันวันนี้นะคะระหว่างทีมไทยกับของอิตาลีกับปเปเลียมนะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ มาดูกันมอบถ้วยรางวัลก่อนนะคะเป็นพิธีการมอบถ้วยรางวัลให้กับ ทีมเทคบอลสาวไทยนะคะที่คว้าแชมป์โลกไปได้อันนี้เป็น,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 นการมอบถ้วยรางวัลของทีมรองแชมป์นะคะนี่เป็นของอิตาลีกับบางเกเรียนะคะสองชาติรวมกัน อ the the <so ันหนึ่งเนอะอัด oh, ขีดสั um> <th ้นี่เป็นการมอบเหรียญรางวัลให้กับทีมชาติไทยนะคะนี่เป็นถ้วยรางวัลนะคะ ีมชาติไทยขวาชมป์ไปได้นะคะทีมคู่นะคะทีมคู่หญิงถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะคะขอบคุณเพจเทปบอลเวิร์ด้วยนะคะที่แฟร์ภาพให้ชมไปติดตามได้นะคะที่เพจเทปบอลเวิร์หรับคลิปนี้ข่อจบแต่เพียงเท่านี้คะ่ะลาไปด้วยภาพนี้นะคะสวัสดีคะ่ะ